มาแต่เฮือนไอ้รถ ไปนวดให้พ่อใหญ่คิดกับแม่ใหญ่รถ เบิดมื้อเบิดเว็น มาแต่เพล มาแต่แล้ว กินข้าวแล้วก็แล้ว เขาต้มไก่ให้กิน <laughs> สุดยอด กินต้มไก่พร้อมแล้ว ว้าย ว้าย ตาตีแท้ ฮะ ดูโทรศัพท์ด้วยเหรอ <laughs> ฮะ ว่าคนเดียว ดูโทรศัพท์ด้วยอ่ะ อ๋อ มากดช่อง YouTube ช่องนี้มา กดช่องยายนี่มา ว้าย เฮ้ย คนสวย ว้าย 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 นี่บ้านพี่กันนะ ดูดิ มีศาลพระภูมิ ศาลตาศาลยายด้วย มีพญานาค พญานาคเก้าหัว เก้าเศียร โอ้ย ดู ต้นพุด มาจนมืดค่ำเลย จะมาเก็บพลู มีสระ มีเป็ดด้วยอ่ะ สระมีปลาไหมเนี่ย ดูมีเป็ดด้วยอ่ะ มีบ่อปลา บ่อปลาใช้เลี้ยงเป็ดด้วยนะ จะมาเก็บพลู เจ้าของบ้านไม่อยู่บอกเลย เก็บเอง ดูบ้านอย่างสวย สวยด้วย เขาบอกว่าเด็กน้อยน่ารัก อุ้ย นี่ต้นอะไรอ่ะ ต้นแก้วเหรอ ดูดอกแก้วดิ งามงาม มีแหด้วย มีมะละกอ นี่จะไปเก็บพลู โอ้ บ้านสวย มีวัวด้วย เอามาซอยเนี่ย ฮะ โอ้ มีบัวด้วย เก็บได้เลยล่ะ วัวกินหญ้า โอ้ มีหญ้าแล้วก็มีน้ำให้เหรอ ก่อไฟให้ด้วยอ่ะ มีน้ำให้วัวด้วยอ่ะ เออ กลัว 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 <laughs> อ่ะ เออ เว้ย ถ่ายวิดีโอ ไปกินหญ้า อัน กล้าแล้วบอก เฮ้อมันได้เกาะ เฮ้อมันได้เกาะ เฮ้อมันได้เหรอ บ่
แล้วกล้าห่างหนึ่งว่า
อ๋อ บ่ ยังมาเอาเหรอ
เออ สิจ้างไปดอกว่าน้ำติด
สั่งไผเลยสิมาเอาให้เรา
มึงนั่นแหล้ว
เอา ข่อยสิเมือแล้วเด้
เมือก็จ้างกูไปส่ง กูก็เอาไปส่ง
แล้วเราบอกให้เจ้าเอาไป เพิ่นว่า อ๋อ กล้าอยู่บ่ เอาใส่แล้วเก็บแน่เลยเดี๋ยวนี้ นี่บอก โอ้ย โอ้ ข่อยปลูกสามรอบตายเบิด โอ้ ดูบ้านอย่างงาม มาแต่ไหนรถ ไปนวดให้พ่อใหญ่คิดกับแม่ใหญ่รถ เบิดมื้อเบิดเว็น มาแต่เพล มาแต่แล้ว กินข้าวแล้วก็แล้ว เขาต้มไก่ให้กิน <laughs> สุดยอด กินต้มไก่พร้อมแล้ว ว้าย ว้าย ตาตีแท้ ฮะ ดูโทรศัพท์ด้วยเหรอ <laughs> ฮะ เพื่อคนเดียว ดูโทรศัพท์ด้วยอ่ะ อ๋อ มากดช่อง YouTube ช่องนี้มา กดช่องยายนี่มา ว้าย เฮ้ย คนสวย ว้าย ว้าย ว้าย